นะครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ
ชั่วที่ปลอม
จวดขี้กะปอม นี่กุ๊กมือเอก วิธีการ อาหารอีสานบ้านเฮา เฮ็ดหยังสู่ลูกน้องกินปลามื้อนี่ ฮะ ปลาได้หยัง
นี่ก้อยขี้กะปอมมื้อเนาะ
ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ด ปลาแหล่เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเลยเหรอ
กะปอมได้มาแต่ไส
ปอมซื้อมา 300
ได้จักตัว
ได้ 15 ตัว
15 ตัว กะปอม 300 บักม่วงน้อยวะนั่น
ม่วงน้อย
แม่หอมหินๆ บ่ได้เฮ็ดมาจักปีละฝีมือนี่
นี่ 2 ปีแล้วเด้
2 ปีแล้ว ให้มันแซ่บเด้อ อันนี้เป็นผักแพวครับ ผักแพวสะระแหน่ เฮาสิเอาไว้แต่ใส่ ซอยเรียบร้อย
ซอยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ซอยเรียบร้อย
แจ่วเด้อ แจ่ว
นี่แจ่ว
ใส่
วิธีการปรุงครับผม อาหารอีสานบ้านเฮาพื้นบ้านครับผม
อันนี้ปลาแดกฝาแดงเด้อ
ปลาแดกฝาแดงบ่ใส่บ่แซ่บ นี่ครับ กุ๊กเพิ่น
ใส่หลายแซ่บหลาย
โสมหน้าใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรสใส่ไปล่ะ
ใส่แล้ว
เด้ วิธีการทำครับ กะปอมบ้านเฮา แซ่บได้ หากินยากครับพี่น้อง หากินยากอีหลี พุ่น ไอ้เขียวกับฟานบักฮุ่งอยู่จะตำหลายข้างหลาย บักฮุ่งมันสิบ่หมด จักหน่อยเขาต้มอึ่งมานำ
ไม่ได้ แซ่บเลย
เอาบ่ใส่ครกบ่
ว้ายบ่
คนใส่กันสิเล่นบ่
มันสิเป็นตำ มันสิเหนียว
ได้หลายเป็นดีๆ กะปอม 10 กว่าตัว บักม่วงใส่ไปนี่
ใส่แล้ว
เด้ โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ
ชั่วที่ปลอม
จวดขี้กะปอม นี่กุ๊กมือเอก วิธีการเฮ็ด วิธีการลง ถึงลงมือได้แล้วนะครับนี่ นี่กุ๊กกันผู้เฮ็ดนี่ ปลาแหล่นี่ นี่ครับ พร้อมแล้ว ลงมือ ลงมือ ถ้าต้มกบบ่ไหวแล้ว อันนี้ก้อยกะปอมครับ สุดยอด อาหารอีสานบ้านเฮา ครับผม เอา ขออนุญาตกินก่อนนะครับพี่น้อง สอนอาก ไปกินน้ำเที่ยวไปปีนี้
ครั้งแรกครับ ครั้งแรก
ครั้งแรก อ๋อ ครับ ขออนุญาตกินข้าวเด้อครับบัดนี้